โอเคครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะโอ้ห่างหายไปนานเลยนะครับผม พอดีว่าตอนนี้สอบเสร็จแล้วก็ปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลยได้มีเวลานะครับผม มาตอนนี้ก็อยู่ในเกม Scale Girl นะฮะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะ <laughs> ซึ่งมันนะเข้าไปเลยดีกว่า อันนี้ก็มีอะไรวะ โหมด Single Player โอเคครับ เราเนี่ย Single Player Story mode อะไป นะเกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆแหละแนว fighter นะครับผมต่อสู้ไปเรื่อยๆนะฮะ แม่งมีตัวแค่นี้เองเหรอวะ <laughs> บางตัวก็เล่นไม่ได้นะครับผมต้องรอปลดหรือว่าอะไรเนี่ยแหละนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมดูตัวแบบตัวไหนน่าเล่น นี่ครับมาตัวนี้ดีกว่า <laughs> เห็นแม่ง แฟนตาซีเนี่ยไปเลย โอเคมาดูเนื้อเรื่องตอนเริ่มต้นของแต่ละตัวกันนะฮะ <laughs> แต่ละตัวเลยเหรอวะ โอเคดูไปเลยนะ สำหรับคนที่อ่านอังกฤษได้ก็ อ่านนะพอดีผมค่อนข้างจะด้อยนะ ก็ไม่ได้เชิงว่าด้อยมากขนาดนั้นหรอกนะ โอเค อือหือ ถ้าถ่ายนี่มันจะเป็นพวกโรคจิตในพวกหื่นกามนะครับ ก็เกมนี้มันเกมแนวออกเลทนะครับ โหแม่งมาตั้งนาน <laughs> เพิ่งจะพูดโอเคช่างมันนะ ออกค่อนข้างเลทนะครับก็คนที่ดูอยู่ก็ใช้พิจารณา ไม่พูดอะไรของมันนี่ไม่รู้ปล่อยมันนะ โอเคดูต่อ โอ้โหแม่ง นาน บางคนอาจจะคิดว่าผมหื่นหรืออะไรนะความจริงไม่ใช่แล้วนะครับพอดีเห็นเกมว่าเกมมันน่าหนุกดีนะฮะผมก็เลยโหลดมาเล่นดูนะครับผม โอเคก็เคยทดลองเข้ามาเล่นดูแล้วล่ะก็มาศึกษาเกี่ยวกับการบังคับ control ต่างๆนะฮะ ว่ามันบังคับยังไงบ้างนะครับผม โอเค นะตัวแรกที่เราสู้
Ladies and gentlemen, it's showtime!
เปิดก่อนได้เปรียบครับอืม เฮ้ยไม่ โอ้โหมันไม่เข้าเลยแล้วแม่ง มึงจะกันยังไงเนี่ย ก็จะมีเสียงคีย์บอร์ดนะพอดีว่าคีย์บอร์ดไม่อยู่ใกล้ไมค์นะ อุ้ยอืม headshot อุ้ยใจเย็นดิเพื่อน อืม วิอะไรวะ นะฮะพอเราเริ่มเล่นไปเรื่อยๆมันก็น่าจะยากขึ้นนะคงไม่ง่ายเหมือนสำหรับตัวแรกหรอก นะฮะ อุ้ยใจเย็นดิ โอ้โห ใจเย็นก็ได้ครับเฮีย เจไม่ต้องรีบ อืมใจเย็นเอ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ นี่ ก็เป็นภาพการ์ตูนนะสวยดีเหมือนกันนะ
They look nice.
โอเคครับตัวที่สองนะฮะ
Ladies and gentlemen, it's showtime!
อืมเปิด ไม่ได้เปิดมาต้องกระโดดตีแบบใส่คิกอย่างเดียวครับ อ้าว มาถึงเล่นกูเลยแล้ว อืออือหือยุบไปเยอะนะ เอ้ย อะไรวะทำไมมันกดไม่ได้วะ กูว่าแพ้แน่นอนเลยว่ะตานี้ อืมเอ้ย ตายแน่ๆลืมคอมโบมัน อือหือ ตายแน่ๆ อือหือ เอาเอ้ยแม่งโลภเอ้ยดาด โอ้เรียบร้อยแล้ว โอ้ไม่ต้องอะไรกับผมมาเลยครับแม่งเพิ่งมาเล่นจริงจังอะครับเนี่ย
Try again, kid.
โอเค again ครับไม่ได้อ่ะ
Do I know you?
โอ้ยไอ้นี่แม่งทำกูแพ้ครั้งหนึ่งนะครับยอมไม่ได้ครับอืมยอมไม่ได้ไปห้า ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้นะฮะ เฮ้ย โห เฮ้ยมึงจะไปไหนแล้ว มึงจะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว เอ้าเป็นไรวะแม่งอยู่ดีก็ลุกๆนั่งๆนะกดลง อืม เฮ้ยมาแล้วมันเอาคืนแล้วอืม มันมาทีแม่งก็มาให้กูยุบเยอะเลย เอ้าเฮ้ย โอ้โห อืมเลิกกันได้แล้วเฮ้ย แม่งแพ้อีกแล้วเดี๋ยว มันอาจจะพลิกเกมก็ได้ครับ อืม ไม่ได้กินกูหรอก
So much for your hat.
<laughs> ครับตัวต่อไปครับ อะไรวะ อือหือ มันจัวอะไร
Ladies and gentlemen, it's showtime!
อืมเปิดเหมือนเดิม
Stop it!
เฮ้ยไอ้
Nothing!
เฮ้ยเออไปอยู่นู้นนู่น อืม
It's nothing!
อะไรวะ เฮ้ยทำไมมึงโหดจังวะ
It's nothing!
ตัวเล็กได้เปรียบอะ <laughs> เอ้าเอ้ยไปกูใช้ท่าอะไรไม่ได้เลยวะเป็นไรแม่งเป็นไรไม่รู้แล้ววะคอมโบแม่งไม่ค่อยจะเป็นแล้วช่วงนี้ โอ้โห ดูมึงทำ กูตายแน่ๆลงมานี่ เรียบร้อยแดกครับ
Guess we won.
Of course.
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งคีย์บอร์ดสักครู่นะ นี่มันตัวอะไร โอ้ยนี่นี่แม่งหันหัวกลับไปข้างได้ด้วยมันเป็นตัวอะไรกันแน่ อืมเปิดเช่นเคยครับเปิดก่อนได้เปรียบแบบอีกรอบอีกรอบไหม อืม เฮ้ย อย่าให้มันเอาคืนนะแม่งบางครั้งมันเอาคืนมันเอารัวแล้วอืมมึงแยกหัวออกมาได้ด้วยไอ้ไอ้ฮานไอ้ฮานเฮ้ย อืม มันต้องไปอยู่ทางนู้น โอ้มึงใจเย็นดิ เอ้ยหานะ
Feeling
เอ้ย อยากจะรู้มึงเอาเชือกมาจากไหน
Kitty kitty.
อืมมึงไม่ต้องเรียกกูกูมาอยู่แล้วเว้ย
I'm having a ball.
เฮ้ยแม่งสิ่งมึงวะ
Feeling
ยังไม่ใช่ถ้าไม่ตายกดอะไรวะ หรือว่าก่อนหน้านี้กูฟุกกดได้ <laughs> อ้าวเฮ้ยเสียงโทรศัพท์
Claws encounter of the third kind.
โอเคก็ ต้อง ขออภัยเสียงกรีด
Is this how the story ends?
นะครับผมดีว่ามือไปโดนนะครับ
They look nice. Nice hairball.
เฮ้ยมึงกูใช้ท่าอะไรไม่ได้เลยวะ
Everybody warmed up? Action!
แบบมันเป็นคอมโบอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้อะ
I don't know.
เป็นหาอะไรไม่รู้ต้องกดอะไรบ้างวะโอ้โหมึงเยี่ยมใจเย็นดิ
Here, kitty kitty.
เอ้ยเอ้า เนี่ย เวลามันได้ผมแม่งมันได้รัวเลยนะเนี่ย แล้วกูยอมตายเอาไหมอะอ่ะมึงจะมึงจะฆ่ากูมึงฆ่าเลย อืม เออ อ่าเออเออ โอเคพอดีว่ากีโทรศัพท์มาไม่ได้ตั้งตัวกูก็อ้างไปนั่น มา แล้วเอาจริงแล้วเว้ย
You can't give up now. You're about to have a bad hair day. Ladies and gentlemen, it's showtime!
อืมมึงกินทำอะไรกูมึงทำอะไรกู มึงทำอะไรกู อืม โอ้มึงหลุดแล้วโอ้มึงหลุดแล้ว อืม สักหน่อยไหม อ๋อกดอย่างนี้นี่เองครับ มันกดอย่างนี้นี่เอง นี่ กี่กูต่อให้ไงเลือดไม่ยุบเลยป่าหรอกครับมันตั้งตัวไม่ทันแบบโดนผมทำให้มันลุกขึ้นยากครับ เฮ้ยโอ้โหสวยปะ มึง double เลยอะ โหชิบหายสองตัว กูตัวเดียวกูก็จะตายแล้วเฮ้ย
Ladies and gentlemen, it's showtime!
อืมกูตัวเดียวกูก็จะตายแล้วกูจะตายแล้ว เฮ้ยเกิดอาการกระตุกอ้าวชิบหาย แดกกูมึงแดกกู อืมแม่งแปลงแปลงเป็นร่างอะไรก็ได้โอ้โหบางครั้งก็ไม่ได้ไปนะ โอ้เธอก็ไม่ได้ไปนะ โอ้โห เอ้า เนี่ย <laughs> เอ้า เฮ้ย มึงใช้เป็นท่านี้ท่าเดียวเหรอ โอ้ fuck you bitch อืม ดูมันแบบ ดูดูดูมือมึงทำทำไมมึงถึงทำกับกูได้ อืมเอ้ย เฮ้ย โห ดูมัน มึงขี้โกงว่ะ ขี้โกงหรือกูสู้ไม่ได้วะ อืมอะไร คนจริงกูก็สู้ได้ เฮ้ย ไม่ได้มองเลือดเลย อืม หนังพยาบาล หนังพยาบาลอะเป็นพยาบาลมาสู้เลย อืม อืม อย่าให้มันลุกได้ อืม อย่าได้ลุกเลย อย่าได้ลุกเลย บางครั้งเราก็โกง อืม ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราแพ้ นี่ ลอยเลยชนะทีลอยได้ครับ งั้นไม่ต้องสนใจครับ แม่งอ่านเลย แม่งไร้สาระ เฮ้ยเจอตัวอะไร เออ นี่มัน นี่มัน ตัวอะไรวะ โอ้ ว่าเจอตัวนี้แม่งท่าทางจะโหดว่ะ ท่าทางจะโหดเลยอะ โหดเลยอะ โอ้แม่เจ้า อือหือสู้มัน จริงๆด้วย
I'll wipe all horrors from this world, starting with you.
ให้กูผ่านบ้างเถอะ ตัวนี้มันโหดใช่ไหมไม่ได้ครับ เราต้องสเปคโลแล้วครับ โอ้โหโหโคตรโกงเลย พวกมึงเยอะกว่า มึง เยอะกว่า มึงเยอะกว่า
Die.
เนี่ย มันระเบิดแล้ว อืมโห
Know your place.
โอ้โหเชย
See how weak you are. I'm in control. See how weak you are.
อุ้ย
So sure you can defeat me.
เฮ้ย โอ้โห แม่ง
You dare challenge.
เฮ้ย แม่งถึกว่ะตัวเนี้ย มึงแบกอะไรมาวะ
See how weak you
มีบวกเสื้อด้วยเลเวลที่อะไร
Know your place. Stop them.
โอ้โห กูตายเพราะระเบิดมัน
You will make a fine slave.
กูตายเพราะระเบิดมัน
You've got a lot to learn.
กูไม่ยอมแบบ
I'll wipe all horrors from this world, starting with you.
มึงจะได้กินกู เลยตอนเนี้ย หรือว่าไอ้ตัวนี้มันบอสวะ ถ้าทางจะบอสครับ ถ้ามันไม่ใช่บอสก็คือแม่กูว่าแม่งตัวต่อไปมันโหดกว่านี้แน่นอนครับ
Be afraid. Be afraid. Go forth.
โอ้โห
Your efforts are futile.
นาน
Don't resist. See how you dare challenge me. See how weak you are. You dare challenge me?
โอ้โหแม่งหลบไม่ทันว่ะ เออเฮ้ยมันจะแปลงร่างมาวะ
See how weak you Know your place.
เฮ้ยเฮีย
You dare
อืม โอ้โหมันมันต้องแปลงแล้ว
So sure you can defeat me.
ว่าแม่งแพ้แน่นอนเลยวะ
Take your place.
เฮ้ยเฮียมึงให้กูไปก่อนดิวะ น่าดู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 มันทำ
How presumptuous.
นี่โอ้โหท่า ดูท่าก่อนดูท่าก่อนชนะด้วยว่ะ โอ้โห นี่มันสเกลเฮดเหรอวะ อ๋อ อันไหนคนที่ใส่หน้ากากผมว่ามันต้องเป็นมันมันมีอะไรกับเราเปล่าวะ หรือไม่เกี่ยวผมคงคิดไปเองอะช่างมันเถอะ โรงเรียนแน่นอนนะดูอย่างนี้ นาน ดูเธอออกจะเซ็กซี่ งูจาน นี่เป็นใครอะเด็กใหม่อะ อือหือ กูว่าคนที่ใส่หน้ากากแน่นอนเลย มันออกจะใช่อะกูว่าใช่แหละอะไรเงี้ย อือหือ ในชูมิยูด้วย โอเคครับ เป็นแล้ววะ ปวดหัวใจ อะไรแบบนี้ป่ะ แม่งกูเพ้อ อย่าบอก นั่นเพื่อนที่แสนดีนะครับ อย่าบอกว่าจบแล้ว นั่นไงจบจบแล้วนะ โอ้โหไม่แค่ดีเองเหรอ โอ้เราเอาอะไรมากนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ